เด็กใหม่2ตัว เริ่มเล่นด้วยกันแล้วนะคะ เอ้า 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 เฮ้ย เดี๋ยวนั่นฮีทเหรอ หล่อนเพิ่ง5 เดือนกว่าเองนี่ โอเค ไปทำหมัน มาแล้ว มาถึงบ้านแล้ว Barbie Barbie ขาไม่สนใจกันเลย และใช่ค่ะ Ragdoll สาวของเรา สาวน้อยคนใหม่น้อง Barbie นะคะ ทุกคน Ragdoll ก็คือ Ragdoll อ่ะเขาขี้อ้อนขี้เล่น ใจดี โอ้โอ้โอ้เกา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  Barbie นี่ได้มาจากบ้านนุกไอดอลนะคะ คุยกับน้องฟ้าแล้วก็ได้น้องมาแบบงงๆ กลายเป็นว่าตอนนี้ที่บ้านแม่แมวก็มีแมวทั้งหมด 23 ตัวแล้วได้เรียกคุณหมอเข้ามาฝังไมโครชิปทีเดียวเลย ไม่งอกแล้วจริงๆทุกคน พวกที่ในห้องก็งง แม่จะไปสุดที่กี่ตัว เออเอาแน่ เมื่อคืนให้เขาอยู่ข้างล่างนะคะ อยู่กับ Barbie เป็นไงสถิติใหม่ งอกแมว2ตัว มีคนถามว่าแม่แมวได้น้องมายังไง คือมี follower ทักมานะคะ บอกว่าแม่แมวสนใจน้องไหม ตอนแรกก็จะไม่แล้วแหละ แต่ว่าจำได้ว่าพ่อแมวเขาชอบพันธุ์นี้ชอบเบงกอล น้องก็6 เดือนแล้วนี่ก็ทำหมันแล้วด้วย ก็ลังเลอยู่ สุดท้ายก็ได้มา น้องชื่อว่า Ponzu เป็นแมวตัวผู้ตัวแรกที่เข้ามาโดยที่ไม่มีไข่เลย เป็นเสือที่น่าโง่มากนะคะ ขี้กลัวจังเลย ให้เกียรติลายบนตัวหน่อยสิลูก